วันนี้เราพาไปดูก่อนเพราะว่าหลายคนบอกว่าแหมอยากจะดูบรรยากาศวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะสำหรับงานครบรอบ
ค่ะ
45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 ความสุขบุกโลกที่ราชมังพวกเรานี่ไปทุกคนนะคะแจ็คเขาก็ไปเตะบอลด้วยเราไปชมภาพบรรยากาศร่วมกันค่ะ
ค่ะ ใช่ ไม่ได้ดูแจ็คเลยอ่ะ
ไม่มีใครดูผมเลย
นี่ค่ะคู่พิธีกรคือถือเป็นคู่จิ้นเขาบอกงี้นะเน็กกับพี่แม่นะคะเป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยความสุขบุกโลกธีมของปีนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นดาวต่างๆนะคะมาส่ร้างความสุขให้กับมนุษย์โลกหล่อเหลือเกินพ่อคุณพ่อคุณพ่อทูทัว
เออ ใช ตายแล้วมนุษย์โลก
นะเดชมาริโอ
นี่คุณดาวเนี่ยเขาไปถึงห้องแต่งตัวเลยนะ
บอกเลยว่าจริงๆแบบณเดชน์ชวนไปมากกว่ากับเดี๋ยวก่อนมันจะดูไม่ดี
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ณเดชน์ชวนตอนไหน
นี่นะคะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครบ้างหมากปรินนะคะน้องเคนภูมิภูมิ
มาเคนภูมิ ตายแล้วโป๊
อ่านเองไปให้ย่าเขาอ่านเองไปเลยเขาเนี่ย
ปน่ารักมากอันนี้สาวๆค่ะ
เขาชอบมาก สาวๆก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะคือบอกเลยว่าถ้าเราเอ่ยชื่อดาราเนี่ยเอ่ยไม่หมดแน่
นี่เจมส์จิ
เยอะมากเยอะมาก
เพราะว่าดาราช่อง3มาทุกคนอันนี้ก็คือพวกเราดีใจมากที่เราได้ออกทีวีกันนิดนึง
คือเป็นขบวนที่ดูเป็นระเบียบมากนะคะขบวนของครอบครัวข่าวนะคะคือเดินไปแตกแถวตลอดแล้วก็เซลฟี่ไปนะคะ
เซลฟี่ไป
คือบอกเลยว่างานนี้อลังการเพราะว่าผู้จัดชุดต่างโอ๊ยแฟนฉันเอง
อ้าว
ปอทฤษฎี
อ่านข่าวนี้
นี่คุณแอนทองประสม
แอนสวยมาก
นะคะคือเขาจะมีธีมว่าเป็น ดาวต่างๆที่มาจากดาวต่างๆเนปจูนยูเรนัสโลกดวงอาทิตย์อะไรอย่างนี้เป็นต้นส่วนไฮไลท์แน่นอนก็คือการแข่งขันฟุตบอลดารานะคะระหว่างทีมสีน้ำเงินสดกับสีขาวสุกดิฉันก็นั่งเชียร์อยู่สินะเราก็ดูลีลาของแต่ละคนแต่ว่า
พระอาทิตย์สิ อ่ะ
Man of the Match แน่นอนก็คือโป๊ป ซัดแฮตทริกยิงไป3ประตูคนเดียวนะคะทำให้ทีมสีน้ำเงินเนี่ยตอนหลังต้องดวลจุดโทษปรากฏว่าโป๊ปก็ยิงเข้าอีกเพราะคุณเอ๋ย
คือตอนแข่งในเวลาน้ำเงินก็ชนะแล้วแต่ทีนี้เขา
ไม่ชนะเสมอ
ไม่เสมอชนะ1 ประตูจริงๆตอน
เสมอ
ชนะแล้วจะดวลจุดโทษทำไมอ่ะ
แข่ง ไม่จุดโทษเขามีอยู่แล้วก็พี่ดูอยู่นะ
ตอน ตอนหลังตีเสมอได้ครับ
เสมอค่ะพี่ปอถ้าชนะจะโดนจุดโทษ
เอาเหรอตาย
บอกแล้วว่าเป็นแมตช์ที่ห้ามออกไปเข้าห้องน้ำครับพี่ปอครับจะมีการไล่ตีเสมอกันเกิดขึ้น
เสมอเสมอ นะคะ ท้ายสุดดวลจุดโทษแล้วสนุกทุกปีปรากฏว่าสีน้ำเงินก็ชนะไปเพราะมีน้องโป๊ปสุดหล่อของเรานี่เองนะคะส่วนบูธของแจ๋วคือก่อนจะมีการเตะบอลพักหน้างาน
นี่ไงเขาแจกซาลาเปา
ก็จะมีการต้องขอบคุณอย่างนี้ขอบคุณนะคะพันธมิตรของเราเด่นซาลาเปาไปกับเราทุกที่
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำดื่มชามะนาวแล้วก็ชาเขาเรียกว่าเป็นชาไอเนี่ยน้ำผึ้งอร่อยมากนะคะของไทยเชฟก็มาเป็นพันธมิตรกับเราด้วยส่วนกิจกรรมก็คือการหมุนวงล้อเห็นไหม
อุ้ยนี่อิ่ม อร่อยอร่อย ลงหน้าฉันได้ตั้ง4 ลูกเลยนะน่ะ
ก็ให้ตามขนาดของใบหน้า
น้ำสองแก้วซาลาเปาสี่ลูก
คือถ้าเป็นหน้าแป้งก็จะได้นิดๆหน่อยๆเพราะหน้าน้อง
เออ
แต่ถ้าเป็นหน้าแจ็คนะได้กระเป๋าอะ
จุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม
จริงเหรอ
เออ
จริง
ใช่
เฮ้ย
จ้ามะได้อะไรครับ
หน้าม้าก็ได้ซาลาเปา
สเปรย์หรือเปล่าสเปรย์มะหรือเปล่า
สเปรย์มะใช้ดีมากขอบอกพี่ปอเขาพกไปฉีดในงานเย็นทั้งงานกลับบ้านอาบน้ำยังเย็นอยู่เลยนี่ค่ะคือกิจกรรมของแจ๋วเรามีแจกของที่ระลึกนะคะมี่แจกอาหารเพราะตอนที่ไปเนี่ย
เย็นเย็นเย็น เย็น ใช มีแจ็คด้วยน แจ็คดูดิว้าย
บางทีอากาศร้อน
แจ็คไม่ได้ซาลาเปาอ่ะ
แจ็คไม่ได้อะไรเลย
ได้แต่น้
ได้กระเป๋ากับน้ำ
นะคะคือว่างานนี้เนี่ยต้องบอกว่าพันธมิตรของเราน่ารักทุกท่านนะคะมีอาหารการกินนะคะให้อิ่มท้องก่อนไปดูบอลมีน้ำเพราะน้ำสำคัญมากเวลาไปงานที่มีอากาศร้อนแบบนี้คนเยอะๆต้องดื่มน้ำฉันเอาน้ำเขามาแก้วนึงอร่อยกินตั้งแต่เช้าไปจนถึงคอนเสิร์ตยังไม่หมด
ำได้น้ำ น้ำฝนไว้ช่วยแจกซาลาเปาด้วยอ่ะ
น้ำฝนเรียกเสียงกรี๊ดได้มากเพราะว่าไปถ่ายรูปนะคะ
โอ้โหคนเข้าแถวรอคิว
เออ
แฟนๆถ่ายรูป
ยาวมากอะขอบอกเลย
เออเนาะ
นะคะส่วนพวกเราก็ไปร่วมสนุกกับกิจกรรมบนเวทีของแจ๋วเหมือนกันก็คือร่วมสนุกแจกตอบคำถามทำให้เราทราบว่าแฟนแจ๋วมีเยอะมากต้องขอบคุณจริงๆนะคะทุกท่านเลยที่เป็นแฟนแจ๋วแล้วก็บอกว่าติดตามพวกเราทางช่อง
ค่ะ อืม
13 Family มาตลอดไม่ว่าเราจะย้ายไปไหนก็ติดตามกันมาตลอดเนี่ยค่ะตอบถูกถามคำถามอะไรก็ตอบถูกพี่ปอใส่ฟันปลอมกี่ซี่ตอบถูก
อุ้ยแต่ เดี๋ยวมีคำถามนี้ด้วยเหรอ
รู้หมด
ไม่มีนะ
ทุกอย่าง เห็นไหมคะ คือแฟนช่อง3 Family น่ารักนะคะ
เออ
โดยเฉพาะแฟนๆของแจ๋วต้องขอบคุณจริงๆนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศบางส่วนของกิจกรรม
เหมือนหิวกันนะแฟนแจ๋วเนี่ย
นี่ไงได้กันไปเยอะมาก แล้วบอกว่ามันมีค่าจริงๆ เพราะว่าบางทีซุ้มอาหารต้องไปต่อคิวซื้อ
หิวอ่ะ ใช่
เนอะ
แต่อันนี้ได้รับไปฟรีๆแล้วบัตรที่ไปซื้อเนี่ย30
กินกันเลย
บาทที่มาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยทำบุญด้วย
เออใช
นะคะ ก็คืองานนี้เนี่ยช่อง
่
3 จัดเต็มความสุขคือเข้าชมบอลก็ฟรี
ค่ะ
อืม
หน้างานก็มีของแจกเงินที่บริจาคก็ไปทำบุญนะคะ ถือว่าทำบุญร่วมกันน้ำฝนจริงๆแล้วต้องร่วมในขบวนพาเหรดด้วย
เนอะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่า
ก็มาด้วยมาในบูธ
ก็มาแต่ว่าบางคนที่แค่เตะบอลเฉยๆไม่ได้ทำอะไรก็
<laughs> เขาต้องวอร์มร่างกาย
เออทำไมพี่ป๊อกไม่มาทำไมพี่ป๊อกไม่มา
ป๊อกเขามีหน้าที่หลักเขาเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงตัวสำคัญแต่
เออป๊อป เออ
เขาต้องรักษาประตูไว้ไงเขามาไม่
บางคน
เดี๋ยวประตูหายเดี๋ยวมีคนขโมยประตู
ได้
ดีที่พวกพี่ไม่ยอมเข้าไปที่ห้องนักบอล
ไป ทำไมคะ
จะเห็นนักบอลนอนนวดกันอย่างสบาย
นี่พี่จะบอกว่าอภิสราป้วนเปี้ยนอยู่ตรงนั้นนานมากอยากจะ
นอนนวด
ใช่ค่ะ
เข้าไปช่วยนวด
อ๋
เออ
อ
แล้วเขาก็ได้นะเขาได้นะเขาได้ณเดชน์ด้วยนะ
เห็นถ่ายรูปลงเต็มเลยค่ะ
เขาได้ถ่ายรูปกับณเดชน์
พอดีพี่ไม่อยากเข้าจริงๆแต่แล้วในบอกกวักเรียกพี่ก็ไม่อยากขัดศรัทธาน้อง
อ๋อเรียกเข้าไป
เขากวักแบบนี้หรือว่าเขากวักแบบนี้ครับ
เออ
เขาบอกอย่างเงี้ย พี่ก็บอก เขาอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็บอกว่าเขาบายบายพี่ด้วย
เขาปฏิเสธอย่างเงี้ย
เขาบายบายให้อ่ะ
เขาปฏิเสธเขาไม่ได้บายบาย
พี่ก็เลยแบบ ไม่รู้จะยังไงทั้งปอทฤษฎีทั้งมาริโอทั้งบอยปกรณ์ตายแล้ว
โอ้น่าสงสารเนาะ โอ้ยตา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 ย
ฟินมากคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ช่อง 3 ตั้งใจนะคะในทุกๆปีเราก็จะจัดกิจกรรมแบบนี้เพื่อคืน
ค่ะ
ค่ะ
ความสุขมอบความสุขและเป็นการแทนคำขอบคุณ
ค่ะ
เพราะสิ่งเดียวที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนๆได้ก็คือคำขอบคุณ
อืม อ่า
จากพวกเราถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็ไม่มีพวกเรา
ถูกต้อง
นะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับทุกคนค่ะ